นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่ารถเวียงสานะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่า อีกจุดหนึ่ง ที่เป็นท่ารถเก่าๆสมัยก่อนอะ ดิฉันอยู่เรียนอยู่มัธยมตอนสมัยคุณหมอชลน่านศรีแก้วอะ ใกล้มาคือท่ารถตรงเนี้ยเขาเรียกท่ารถเก่าตรงเนี้ยค่ะท่ารถเวียงสานะคะ เพื่อที่จะไปบ้านอะเมื่อก่อนสองบาทรถเมล์รถเมล์นะคะสีแดง สายอ่า เด่นชัย น่านนะคะ แต่ตอนนี้เหลือรถเป็นรถตู้ละนะคะเพื่อความคล่องตัวเนาะแต่รถไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะพยายามควานหาอยู่ค่ะ ดิฉันขึ้นหัวข้อว่าเมื่อต้องไปคุยกับฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ไม่ระบุว่ามหาวิทยาลัยไหนนะ อันนี้คือเป็น เป็นข้อคลายข้อสงสัยสำหรับผู้ปกครองบางคนที่ติดตามดิฉันอยู่ ว่ามีเทคนิคในการที่จะจะใช้สิทธิ์การเรียนเรียนฟรีถึงปริญญาตรีเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีบัตร คนพิการนะคะ ไม่ว่าเจ็ดประเภทความพิการนะไม่ว่าทางการเคลื่อนไหวหรืออะไรทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้สิทธิ์นี้นะคะแล้วถ้าเขายังเก็บเรื่องอ่าเรียกว่าฉันเรียกว่าโสหุ้ยนะคะ เป็นการเก็บนอกเหนือจากเพราะ เนื่องจากว่ารัฐบาลไทยประกาศว่าสิบสองปีเนี่ย สิบสองปีเด็กจะต้องได้เรียนฟรีนะคะ ก็จะถึงม สามนะแต่ปรากฏว่าถ้าถ้าถึงมหรือปวชเนี่ยจะจ่ายค่านู่นค่านี่ประมาณเทอมละประมาณเกือบ ห้าพัน นะคะ ถ้ารวมทั้งค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จอะไรคือมันก็เยอะอยู่นะคะก็ประมาณหมื่นกว่าแหละนะเปิดเทอมทีผู้ปกครองก็เหนื่อยที บางทีเขาไม่ได้มีลูกคนเดียวนี่ใช่ไหมฮะอย่างของเราเราก็ใช้สิทธิ์ของดิฉันเนี่ยค่ะทำเรื่องทีเดียวของวิทยาลัยเทคนิคน่านนะคะทำครั้งเดียวทำครั้งเดียวนะคะแต่ของที่อื่นเนี่ย จะต้องทวงแต่ที่ผู้ปกครองไม่มาบอกดิฉัน เขาให้เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นแค่อ่าทุนการศึกษานะคะก็แล้วแต่ของทางของ ของอ่านโยบายของ ของโรงเรียนนั้นๆนะคะของผู้บริผู้บริหารแต่ว่าทางเทคนิคน่านน่ะ ดิฉันได้อาจจะได้ความ ไว้วางใจเนื่องจากเทคนิคน่านมีการสปอนเซอร์อะไรเยอะเนาะอ่ะคือดิฉันก็เลยอยากจะให้หันเหเรื่องว่า อย่ามุ่งมาเป้าไปที่สายสามัญนะคะ ก็สายอาชีพอย่าง จบปุ๊บอย่างเช่นคหกรรมเด็กบางคนเขาก็ชอบวาดรูปวาดอะไรเนี่ยเรียนสายคหกรรมหลายสายอะไรนี่เลยค่ะสาย เกี่ยวกับทางวาดภาพอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะทาง เทคนิคน่านหรือศูนย์ศูนย์ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรวิทยาวิทยาการอาชีพเนาะอืมฮะ ก็จะสามารถช่วยได้นะคะ สามารถช่วยได้นะคะคือไปคุยกับคุณครู แล้วก็เด็กถ้าเด็กไม่พร้อมที่จะเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเคส by เคสได้นะคะตรงนี้คือเป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่งที่ดิฉันทำทำไปนะฮะ และพอสู่เข้าสู่ระบบเรื่องของอ่าการช่วยเหลือศูนย์นักศึกษาเรื่อง เอส เอส ยังยังไม่ถึงแต่ว่าคณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดน่านน่ะบอกมีแล้วแต่อยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ อ่ะท่านรองก็บอกท่านรองก็จะท่านจำแม่นนะคะ ก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ มันไม่ได้เรื่องเพราะทำไม่ได้เรื่องเพราะไม่ได้เรื่องดิฉันก็ทำเองค่ะนั้นทำเองเพราะฉะนั้นดิฉันต่อสู้บอกว่าในเมื่อคุณคิดว่า ระดับผู้นำแกนนำด่างนายกสมาคม ใช่ไหมฮะ นายกสมาคมทุกประเภทความพิการอ่ะ ไม่ว่าทางการเคลื่อนไหวทางการได้ยิน ทางด้านสายตาจิตสติปัญญาอะไรทั้งนี้ค่ะนะทุกคนมุ่งประเด็นประเด็นที่ที่มาตราสามสามกับสามห้า แต่ทุกคนไม่ได้มุ่งประเด็นมาที่ job coach กับ coaching ต้องไปมี coaching ก่อนนะ coaching แล้วมา job coach แล้วก็ buddy ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยก็จะเข้าบริบทค่ะเดี๋ยวดิฉันเป็นคนที่กล้าได้กล้าชนเมื่อกี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเขาบอกว่าบังเอิญเป็นลูกของ พี่ไง แล้วพี่เป็นคนที่ชน มันก็เลยได้ ถ้าดิฉันเงียบค่ะ ฉันส่งไปทุกคนค่ะส่งไปทุกคนทุกความช่วยเหลือนะคะ สุดท้ายนั่งคิดเลยค่ะ นั่งคิดวิเคราะห์อะไรเฮ้ยมันจะใกล้แล้วนะคะ ต้องโทรหาที่ปรึกษาด่วนเลยค่ะท่านก็จะให้โจทย์มาโทรหาคุณหมอชลน่านโทรหานายกนรินทร์นะคะ เพราะสองบุคคลนี้ดิฉันนับถือแล้วก็นายกนรินทร์ท่านก็จะให้ข้อมูลที่เป็นเชิงที่จับต้องได้ค่ะเพราะฉะนั้น มีทั้งบูทั้งบุญนะคะ เพราะฉะนั้นเครือข่ายจังหวัดน่านดิฉันไม่ใช่มีแค่คนเดียวแค่สองคนนี้นะคะมีหลายเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่ให้ความเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นพอดิฉันบอกว่าดิฉันออกจากคุกกลุ่มใช่ไหมคะวันนี้ก็ได้คุยกับผู้ใหญ่บางคนเนาะบอกว่าทำไมต้องออกจากกลุ่มนะคะอยากจะให้คุยแบบบุญสร้างสีสันบอก บางทีมันเครียดนะคะบอกว่า ตัวเอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วก็ค่อยไปทำเรื่องอื่นเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะก็เลยได้ที่ฝึกงานของ ลูกชายณวันนี้และการที่จะไปคุยกับวิชาวิชาการนะคะ อย่ากลัวค่ะ บางทีเข้ามาค่ะ อ่าบางทีเขาพูดเขาคุยมาเราต้องดักค่ะดักหน้าดักหลังค่ะดักให้ได้ค่ะเหมือนท่านอาจารย์วนเทียนบอกว่า ตอนนี้ของสุรศรีอ่ะไม่ไม่เข้าข่ายการเลือกปฏิบัติ แต่วิธีทำยังไงอ่อนแต่แข็งอ่ะ อ่อนแต่เข้มแข็งอ่ะ คืออ่อนที่จะอ่อนโยนไปตามเขาแต่เราต้องมีจุดแข็งของเราเองค่ะอันนั้นเพราะฉะนั้น ดิฉันก็เลยมีจุดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยบอกว่าวิชาการอ่ะคุณจะเอาหลักสูตรอะไรทั่วโลกเนี่ยมาสอนลูกชายของดิฉันเขาสามารถเรียนได้อันนี้คือเรารู้ว่าเขาสามารถผ่านได้ละนะฮะ เขาสามารถทำได้หรือเกรดเฉลี่ยเขาเนี่ย จากเด็กที่ไม่มีโรงเรียนเรียนใช่ไหมเกรดสามกว่าเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ แต่ทีเนี้ย การฝึกงานนะคะ เขาจะมาใช้วิธีปกติเหมือนบุคคลทั่วไปมันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำว่าพิทักษ์ตรงนี้ เอามาใช้นะคะจนกระทั่งเขายอมนะเพราะฉะนั้น คือหนึ่งทางดิฉันก็บอกว่าทางมหาลัยนี่เป็นชื่อเสียงของทางมหาลัยด้วยนะ ถ้าเด็กให้เด็กยังเรียนโดยหกอีกหกหน่วยกิตใช่ไหมเด็กก็เรียนวิชาสองวิชาเขาเป็นหกหกหน่วยกิตใช่ไหมฮะแต่เขาก็ต้องไปนั่งจับเจ้า นั่งที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็กับการที่ให้เขามาทำงานอยู่นอกข้างนอกแล้วเขามีการทำงานปฏิบัติงานจริง มันดีกว่าไหมคะอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็อึ้งเลยอ่ะโอเคนะคะซึ่งอาจารย์นุ้ยบอกว่ามันไม่ได้แม่เขาจบไปแล้ว ได้ เพราะดิฉันก็เลยอัดคลิปเสียงไว้เนาะ ก็เลยให้ฟัง สุดท้ายอาจารย์ คิมก็บอกว่าโอเคแต่เนื่องจากว่ามหาลัยปิด จะเปิดพรุ่งนี้ค่ะ ดิฉันก็ต้องไปเอาเอกสารตรงนั้นนะคะเพื่อยืนยันกับทางจังหวัดน่านแล้วก็ขนของกลับเนี่ยค่ะคือ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนเราต้องกล้าได้กล้าเสียที่กล้าที่จะชนเพราะฉะนั้นคำว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วไงคะสุดท้ายก็เป็นที่เดียวกันหมดค่ะคือ สุดท้ายบั้นปลายชีวิตคนเราก็คือที่เดียวกันหมดถูกไหมฮะ จะโดนจะจนจะรวยจะไอ สุดท้ายก็ตายหมดค่ะ ตายแล้วเหลือไว้ไว้ให้คุณชื่นชมไว้ข้างหลังคือความดีค่ะดิฉันก็เหมือนกันค่ะดิฉันบอกถามดิฉันรวยไหม ฉันไม่รวยค่ะแต่ฉันจะบอกฉันเลย I live in my heart นะฉันชอบพูดอย่างนี้เสมอนะคะ แต่ทีเนี้ย มันบอกว่าเราทำงานด้วยความบริสุทธิ์อะค่ะ ความบริสุทธิ์ใจการช่วยเหลือฉันบอก ส่งให้ลูกดิฉันนะฉันขอใช้สิทธินั้นนะคะขอใช้สิทธินั้นขอใช้บุญก่อน เดี๋ยวทำงาน เนี่ยค่ะยังไงก็วันนี้ใช่ไหมว่าอ่า เรียกกันนาควงกฏอ่ะเขาเรียกว่าบ้านพันบ้านไหนจะจนจะรวยอ่ะมันมันจะ แผ่ให้เห็นเลยนะคะออกดอก แม่แม่บอกว่ามานี่เห็นดอกว่าฉันไม่ได้ดูค่ะซึ่งออกดอกจริงๆค่ะนะฮะ นั่นคือ ของความโชคดีเข้ามานั่นคือลูกฉันได้ เป็นสิ่งที่ดิฉันต้องการใช่ไหม ฉันถ้าเป็นคนที่บ้าหวยบ้าอะไรเขาก็อาจต้องตีเป็นหวยใช่ไหมแต่ดิฉันไม่ได้คนเล่นหวยอ่ะฮะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกศีลห้าดิฉันถือครบนะฮะ มันก็เลยทำให้ดิฉันรู้สึก ภูมิใจนะสิ่งที่เราทำอ่ะมันภูมิใจเพราะมันเป็นงานที่ยาก ค่อนข้างยากนะคะไม่ใช่ค่อนข้างยากมากค่ะถ้าคนไม่เข้าใจสวัสดีจ้าเก๋ นะถ้ามันไม่เข้าใจตรงนี้ก็จะให้สามารถทำงานได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้หัวใจค่ะหัวใจของความคนเป็นแม่หัวใจที่จะพุ่งชนไปเลยค่ะพุ่งชนคนนี้ เป้าหมายคนนี้ใช่ไหม พูดแล้วไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่บอกนี่คือนิสัยของดิฉันนะคะ นิสัยดิฉันคือเป็นคนแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ เขาเรียกสันดานดิบบางคนทางคนพื้นเมืองว่าคนเนี้ยสันดานแบบเนี้ยเนี่ย สันดานแบบนี้เนาะเนี่ยนี่คือสันดานใช่ไหมคะเขาเรียกนิสัยอุปนิสัยของดิฉันเป็นแบบนี้แต่สิ่งเร้าที่จะให้ดิฉันเป็นน่ะ คือบุคคลที่สามนะคะต้องการให้ฉันเป็นอะไรล่ะ จะให้ฉันเป็นนางฟ้าใช่ไหมยังก็จ้อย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 วันนี้เป็นนางฟ้าค่ะนะฮะ แต่ถ้าจะให้เป็นนางยักษ์ที่เอาเบรกเฟี้ยงหน้าท่านผู้ว่าเห็นไหมอดีตผู้ว่าค่ะอดีตรองผู้ว่านะคะ อันนั้นคือจุดชนวนดิฉันค่ะดิฉันก็ไม่สนใจว่าคุณมึงจะเป็นผู้ว่ายังไงก็ช่างเบรกเฟี้ยงไปเลยนะคะคือความไม่รู้ตัวค่ะจากสถานการณ์นะคะ คือชื่อเสียงดิฉัน ก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะแต่ส่วนมากคุณมองผู้คนมองเขามองเป็นด้านด้านลบไปก่อน ถูกไหมฮะ แต่สุดท้ายเขาบอกเออในสิ่งที่เขาต่อสู้อยู่อ่ะเขาทางจังหวัดน่านมองดิฉันบอกว่าดิฉันต่อสู้ต่อสู้เมื่อก่อนเขามองว่าดิฉันต่อสู้เพื่อลูกฉันคนเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เขามองกลับกันว่าดิฉันต่อสู้เพื่อคนทั่วประเทศเลยนะคะ เกิดจากที่น่านนะคะเพราะฉะนั้นน่านมีอะไรที่เหนือเยอะแยะมากมายเหนือกว่าทุกจังหวัดนะคะ ด้วยบริบทด้วยความมีความเป็นผู้นำด้วยสภาวะทางการศึกษาด้านทางอะไร ความอ่อนช้อยหรือความความกระบวนการความคิดและกระบวนการทำงานนี่คือต้องผ่านการประชาคม นะฮะ มันฉะนั้นมันเลยให้ฉันซับเซ็ต และทำงานง่ายขึ้น จากการสะสมสร้าง บารมีนะคะวันนี้ก็โตโน่ก็บวชเนาะ ฉันก็เลยขอขึ้นอ่า โพสต์อ่าโปรไฟล์ร่วมกับโตโน่กันนิชานิดนึงนะคะก็เอยบอกว่าเออสิ่งนี้ก็คือก็ร่วมนะคะ ก็อวยพรไป ในส่วนของเราเนาะตามตาม ที่ผู้มีพระคุณนะคะอันนี้คือดิฉันเป็นคนที่รักษาสัจจะนะคะ แต่ถ้าเราไม่มี เราก็ต้องบอกเขาจริงๆตรงๆว่าเราไม่มีจริงไหมฮะ แต่ดิฉันไม่ชอบการการกระแนะกระแหนนะคะ เผลอๆจะไม่อย่างดิฉันซักสลึงเลยนะอันนี้คือดิฉัน อย่าทำให้แบบว่า มันมันเหมือนแบบว่าเออฉันคุย ฉันคุยในฐานะฉันเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าคุยแล้วคุณยังมาทำแบบเหมือน ฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันดูออกนะคะ แต่ดิฉันจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นบอกว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์แล้วไง ฉันคุยกับยาจกหรือ ใช่ไหมลุงเย็นใช่ไหมฮะ ลุงเย็นเขาพอเพียงค่ะพระพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ขั้นยังไม่อยู่เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราพอใจในสิ่งที่เรามีค่ะแต่บางทีเราก็พลาดไปเพราะด้วยความคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะเขามาขายฝันเพราะฉะนั้นดิฉันก็โดนหลอกมาเยอะนะโดนหลอกมาเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เดินหลอกกันทั่วไปเห็นเถือถือว่าเป็นการถัวเฉลี่ยจ้ะนะ เพราะดิฉันเป็นคนนักขายนักพูดนักคิดนักคิดนะคะ ถ้าคิดจะนับถือดิฉัน ก็มองที่หัวใจของดิฉันข้างในนะคะ ตรงนี้ฮะขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ มีปัญหาอะไร ยังก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองที่กำลังสู้ที่กำลังหาที่เรียนให้ลูกนะคะเพราะจะต้องหาที่เรียนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือถ้าจบม หกก็เริ่มหาที่จะเรียนละม สามก็ต้องหาที่เรียนละใช่ไหมฮะว่าจะไปทางไหนชี้ทางไหนเพราะเทอมจะต้อง เทอมสองจะเริ่มมีปัญหาเริ่มนี่ละค่ะนะอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันก็จะฝากไว้นะคะบางคนดิฉัน delete ออกไป เพราะฉันเหนื่อยค่ะฉันเหนื่อยที่จะต้องมาตอบคำถามทุกคนนะคะ แล้วดิฉันก็จะเอาสิ่งเนี้ยเวลาดิฉันสำเร็จแล้วสิ่งที่ ที่ฉันเป้าหมายจะทำก็คือ อ่าพี่จูงมือน้องออกจากคุกโรคออทิสติกนำโดยนายสุริสิทธิ์แก้วทองนะคะนั่นแหละค่ะ สิ่งเนี้ย ฉันยังไม่บอกว่าลูกชายฉันทำงานที่ไหนนะคะ ฝึกงานที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะเดี๋ยวเพราะ มีให้เลือกเลยสี่สี่ที่นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกวันนี้ดิฉันโชคดีมากนะคะโชคดีเห็นไหมคะจากที่ดิฉันบ่นบอกว่า เป็นอาสาสมัครไส้แห้ง ฉันสุดท้ายฉันก็เกษียณฉันก็มีเงินแค่หกร้อยบาทจริงไหมฮะ แต่ดิฉันต้องการมากกว่าหกร้อยบาทอาจจะเป็นหกหมื่นบาทอะ ทำยังไงดิฉันมีวิธีลัดที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ แต่คุณต้องทำแบบดิฉันนะเพราะฉะนั้นมันบอกว่า ความคิดของใครของมันไง เพราะดิฉันบอกว่าถ้าดิฉันสูญเสียเวลา I lose my my time twenty year อ่ะ twenty year อ่ะ twenty t นะคะไม่ใช่ twenty year twenty twenty t นะคะ อันยี่สิบสามปีนี่ฉันสูญเสียไปนะความจริงดิฉันได้เดือนละเท่าไหร่ ถ้าดิฉันทำงานจริงไหมฮะ คูณเข้าไปนะคะ แล้วบวกลบกับทางสังคมเนี่ยดิฉันบอกว่าลูกลูกชายของดิฉันน่ะ ต้องสังคมจะเยียวยาเขายังไง อันเนี้ยดิฉันต้องกลับถามรัฐบาลค่ะ นะคะเพราะเด็กคนหนึ่งถูกถูกออกจะให้ให้ออกจากโรงเรียนโดยที่ไร้สาเหตุน่ะ ใครรับผิดชอบอ่ะจริงไหม นอกจากแม่คนนี้อ่ะ แล้วดิฉันต้องไปขออะไรล่ะอุ้ยเนาะ โดน กระทรวงที่น่ากลัวมากที่สุดคือดิฉันบอกดิฉันกลัวกระทรวงศึกษาธิการ นะ กระทรวงอื่นดิฉันบอกไม่เห็นน่ากลัวเลยค่ะนะ กระทรวงสาธารณสุขยิ่งสบายสบายเลยค่ะคุยกันแบบสบายสบายเลยค่ะมหาดไทยก็ สบายสบายค่ะนะกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงอะไร ยากที่สุดคือกระทรวงศึกษาธิการ เพราะเป็นกระทรวงศึกษาธิการที่สอนให้คนเป็นมีความรู้ไงฮะ นะคะ แต่ยังว่าค่ะนานาจิตอัตหิอัตตาโหตนเป็นที่พึ่งของตนเนาะและความคิดของเราอ่ะบวกไอเดียของเราอ่ะเพราะฉะนั้นที่ฉันคิดอะไรๆออกมานะ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณขอบคุณมานะคะเพราะยืมไอเดียของดิฉันไปคิดนะฮะไปไปไปทำแล้วก็ต้องเห็นแล้วก็เขาก็รู้สึกละอายเพราะคำดิฉันมาเยอะใช่ไหมเขาก็บอกว่าอ่าพี่จิ๋มผมเอาไปใช้แล้วนะบอกไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะนี่ค่ะคือแค่ได้คำขอบคุณขอบคุณดิฉันก็พอใจแล้วใช่ไหมฮะเพราะดิฉันเป็นนักคิดคิดเก่งค่ะแต่เรายังดิฉันทำไปไปได้หนึ่งเพราะดิฉันไม่มีแบ็ค ดิฉันไม่มีการสนับสนุนจากใครสักคนหนึ่งฮะ เพราะอะไรดิฉันเป็นคนจนไงฮะ จนแล้วไงดิฉันไม่ได้จนจนด้วยหัวไอ จนแค่ว่าเราไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เยอะจริงไหม แต่เราไม่ได้จนน้ำใจอ่ะจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีเหนือกว่ากันนะคะคนรวยดิฉันไม่ค่อยนับถือค่ะดิฉันนับถือคนที่คนจนแล้วเขากระเสือกกระสนทำ ดีกว่าอีกค่ะเพราะฉะนั้นคนที่มาชวนดิฉันเล่นการเมืองบอกว่า มาทางไหนก็ไปทางนั้น นะคะขอบคุณมากค่ะแต่ดิฉันจะใช้นักการเมืองทำงานอันนี้คือหนึ่งคะแนนเสียงของดิฉันมีค่านะขอบคุณมากค่ะนะคะแล้วเจอกันนะคะ ขอให้กำลังใจกับผู้ปกครองที่กำลังหาที่ที่เรียนให้กับลูกเนาะแล้วคิดว่าอย่าไปคิดแทนอย่าไปคิดแทนมหาลัยค่ะว่าจะเอาเงินที่ไหน ใช้สิทธิ์เลยค่ะสกอไปเบิกเอานะฮะเขามีสิทธิ์เขารู้แหล่ง บอกใช้สิทธิ์นั้นแหละยืนการใช้สิทธิ์นั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยืนการกระต่ายขาเดียวค่ะยังไงกระต่ายขาเดียวถ้าพอเขาบอกคุณปุ๊บคุณอ่อนปุ๊บ เขาก็แทงคุณได้แล้วค่ะนะแต่สำหรับดิฉันก็คือดิฉันยืนกระต่ายขาเดียวว่า no นะคะ no ให้คำว่า no แค่นั้นนะคะเพราะขี้เกียจพูดภาษาไทยค่ะภาษา no แค่นั้นนะคะ หันหลังกลับเลยค่ะแล้วดิฉันมาพูดเมื่อไหร่ก็คำเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่พูดคุณพูดแล้วสร้างคำพูดขึ้นมาค่ะมันไม่ไม่ออกจากใจอะค่ะคุณต้องจำให้ได้ว่าคุณพูดอะไรนะคะที่ไหนเมื่อไหร่ วันเวลาเมื่อไหร่เราต้องติ๊กไว้ด้วยนะคะดิฉันเวลาดิฉันจะไปที่ไหนเนี่ยดิฉันมักจะจะทำหัวข้อไว้นะคะทำหัวข้อไว้หัวข้อไว้ เสร็จแล้วไปคุยมันก็อยู่ในนั้นแหละฮะเหมือนเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวดิฉันจะขึ้นรถแล้วค่ะฮะ คิดว่าขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันปีใหม่แล้วก็อ่าสำเร็จทุกๆคนนะคะ